วันนี้นะครับมีน้องเอ่อประเทศเวียดนามนะเขาเอา อาจจะคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเวียดนามนะ ชื่อยี่ห้อเฮ้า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 หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้มน้ำแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะ จะลองกินดูว่าเป็นยังไง ถ้ามันอร่อยเราก็จะ เอามาขายที่ร้านนะครับ เอามาขายที่ร้านให้ลูกค้าเลือกมานะครับ จะใส่หมูจะใส่ไก่ก็เดี๋ยวเราใส่ให้ นะเดี๋ยวจะทำเป็นเมนูให้นะห้อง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  เส้นที่อยู่ในซองนะครับ ก็เหลืองดูดีนะครับ ใส่ก่อน เครื่องปรุงจะมีสอง สองห่อนะครับ ผมอ่านภาษาไม่ออกนะ น่าจะ หัวลงหรือหัวขึ้นนี่ เอาตามนี้นะ แล้วก็มีซอส ที่จะใส่นะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะ นี่เส้นก็เริ่มอ่อนละ หมุนนี้นะครับ ในซองเนี่ยนะครับ ถึงจะแม้จะหน้าซองนะครับ ไม่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประเทศไหนก็ตามนะครับ หน้าซองจะมีหมูสับมีกุ้งมีอะไรก็ตาม แต่ในซองไม่มีนะครับ คือหน้าซองนี่ก็คือเป็นการโฆษณา <laughs> เป็นเทคนิคของการหาเสียงหรือเปล่า โอเคนะเดี๋ยวลองชิมต้นตำรับเขาก่อน เป็นยังไง เออว่ะก็ได้นะ อันนี้คือน้ำเขาเลยนะ ผมยังไม่ใส่อะไร แต่รายการผมก็จะใส่ อันนี้อะไรวะ แหนมหมู เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับโอ้ยน้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะแต่ผมใส่น้ำเพิ่มนิดนึงแล้วไปชิมกัน อันนี้
ในอดีตและก็นโยบายในเสียงเนี่ยว่าเขาต้องเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอน
แหนมไปแล้ว
ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยก็เป็นที่เชื่อใจพอสมควรของภาคธุรกิจ ค่ะจะเห็นได้ชัดว่านะคะ
อ๋อก็ใช้ได้เลยแหละ นะ
ไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์ประชาชนหรือสัมภาษณ์ใครเนี่ยทุกคนบอกว่าเนี่ยอยากเห็นที่สุดเนี่ย
ก็ลองดูนะครับบะหมี่ของเวียดนามนะครับ นะยี่ห้อ เอช เอ โอ เอช เอ โอ แล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะผมไม่รู้ว่าเขาออกเสียงยังไงนะเดี๋ยวจะ
บาท อยากเข้ามาเลยอยากอัดฉีดเข้า
ที่ออกเสียงไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่
เล่นตลกที่หนึ่งนะครับไม่มีอะไรครับ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในฐานล่างและภาคธุรกิจเนี่ยสะท้อนตรงกันนะคะแต่ว่า
แต่ว่าอร่อยครับพี่ เดี๋ยวจะเอามาเป็นเมนูในร้านนะครับ
คุณพิมลพิมพิมลปัญญานาคของเรานะคะผู้ประกาศข่าวของเราก็ไปคุยกับ
เดี๋ยวกดไปที่โหมดก๋วยเตี๋ยวนะ เค จีเค จีหมวดกินเส้น
นายแพทย์พรหมินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญนะคะในการนโยบาย
กินเส้นนะครับแล้วก็เลือกเอา ก็จะมีเส้นแล้วก็เครื่องปรุงให้
เศรษฐกิจ
ลวกเส้นให้นะครับมีเครื่องปรุงให้แล้วก็
ถึงสามเร่ง สามเร่งที่ว่าเนี่ยมีตัวหนึ่งที่อาจจะ
จะใส่ไก่ใส่หมูเดี๋ยวใส่ให้ลูกชงลูกชิ้นมีหมดนะครับ
เป็นตัวล็อก ขึ้นไปนิดนึงนะคะก็คือเร่ง
เลือกเลยในระบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไปให้
เร่งที่สองคือเร่ง
นะครับเดลิเวอรี่มาได้นะครับ
พลังงานอันนี้ใกล้ตัว
ข้าวต้มจัดเต็มข้าวต้มจัดเต็มนะครับร้านข้าวต้มจัดเต็มอยู่พัฒนาการยี่ห้านะจ๊ะ
ถูกใจประชาชน อันที่สามคือเร่งพักหนี้
นะครับอันนี้
ของประชาชน
อันนี้ขอบอกนะเป็นเคล็ดลับ
อย่างที่บอกค่ะเขาอยากได้การแจกเงินเพราะเขาอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้ามีสามรายจ่ายยังเป็นตัวถ่วงตัวลังอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าพลังงาน
ลวกในหม้อแล้วกินในหม้อนะครับถ้าเกิดคุณไปใส่จาน จานก็จะเปื้อนหรือใส่ชามชามก็จะเปื้อนเพราะฉะนั้นคุณจะล้างทั้งหม้อทั้งจานนะครับ
อย่างนี้มันจะพักหนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถ้ากินในหม้อก็คือคุณล้างแค่หม้อโอเคไหม
ก็จึงเป็นที่มาว่าถ้ามีการเร่งเรื่องของแก้ปัญหา
แค่นี้แหละเคล็ดลับสวัสดี เส้นเขาเหนียวมะ
แต่ทั้งหมดนั้นมันต้อง
เส้นเขาเหนียวมากเลยนะ
มันมีต้นทุนทุกเรื่องนะมือจะมาแจกนี่โอ้โหต้องใช้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ดูดู โอ้
ค่ะ
คำถามทั่วๆไปก็คือจะเอาเงินมาจากไหน
เดี๋ยว
ค่ะ
แล้วมันจะส่งผลยังไงต่อเศรษฐกิจระยะยาว
ผมลองชิมเส้นก่อน
ก่อนการเลือกตั้งเนี่ย
เออกินแต่น้ำไม่ได้กินเส้นกินน้ำกินเส้นนิดนึง
ทีดี อาร์ ไอก็ศึกษานะครับว่านโยบายต่างๆ ที่พรรคการเมืองต่างๆไปแจ้งต่อกกตแล้วก็เอาไปหาเสียงนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
โอ้โหถ้าเอามาทำหมดเนี่ยนะครับมีปัญหาใหญ่กับเศรษฐกิจของประเทศแน่ๆเลย
อร่อยครบรส ครบรสครับ เส้นเหนียวนุ่ม
นั่นก็จึงเป็นที่มา